เมื่อเช้านี่ก็ยังนั่นอยู่เนาะ
ค่ะ
แต่พอมาเปิดดวงปัญญาแล้วก็พอมันพลิกออกมาจากตรงนั้นใช่ไหม มันก็กลายเป็นแบบ อิสระอยู่ข้างนอกอืม
อยู่ อยู่อยู่รอบนอกอ่ะ
อืมแล้วก็เห็นทันหมดใช่ไหมตอนนี้
เห็นทัน
รับรู้ไม่หลงเข้าไปนะ
อ่าอ่า
นี่แหละมรรค แล้วก็เห็น
อ๋อ
อืมไอ้ที่กระทำมาทั้งหมดหายหมดแล้วใช่ไหมที่ทำที่พยายามดูตัวเองอะไรไม่มี
อ่าอ่า
อืม มันสบายขึ้นน่ะก็เหมือนที่คุณบอกว่าตั้งแต่ฟังผมมานั่นแหละ เคยโกรธเคยอะไรเคยโมโห
ใช่ ดีขึ้นเยอะ
อืม ก็ไม่ค่อยอะไรกับใครอ่ะ
อ่าไม่ไม่
เออมันเหมือนอยู่กับตัวเองมากขึ้น นะฮะ
บางทีเขาพูดให้โมโหพูดให้โกรธเฉยๆแล้วก็หนีไปเลยแล้วก็จบแค่นั้นนะ
อืม อืมอืม
ไม่เหมือนแต่ก่อนไง
ใช่
แต่ก่อนนี่โอ้โหอารมณ์ร้อน
อืม
อารมณ์ร้อนทะเลาะเลย พูดไม่ถูกหูก็ทะเลาะกันเลย
ลูกศิษย์ผมเหมือนกันหลายๆคนอย่างที่ผมบอกแม่หม่อนอย่างเงี้ยแกก็ไม่ยอมใครพอตั้งแต่มาอาจารย์เปิดดวงปัญญาแล้วแกก็ฟังอาจารย์มันก็ค่อยๆเปลี่ยนไปพอมาเปิดดวงปัญญามันก็เห็นตัวเองชัดมันก็ไม่หลงเข้าไปเพราะสุดท้ายแกติดอยู่ตัวนึงไง แกไปหาผมที่ตะกลผมก็ชี้เห็นตัวเนี้ย
ก็ก็เออก็อย่างที่แฟนอะนะเขาไม่เคยเชื่อพวกเห็นฉันทำฟังคลิปอาจารย์เขาก็ด่า
ครับ อืม
เป็นบ้างมงาย
อืม
แต่เมื่อเช้าโทรมาบอกว่ากลับวันไหนล่ะ
อืม
แล้วเขาก็ยอมให้มา
อืม
แล้วก็ กลับวันไหนกลับพรุ่งนี้เอ้าทำไมไม่อยู่นานๆอยู่ได้นะไม่ได้ว่าอะไร
อืม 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 <laughs> เออ
เออ <laughs> ยังว่าเอ๊ะเปลี่ยนแปลกเปลี่ยนไปอีกเยอะเลย
เอามันเปลี่ยนถ้าเราถ้าตรงเนี้ยมันมีมันจะเปลี่ยนกับคนรอบข้างหมดเลยมันเป็นอานิสงส์นะผมบอก
ใช่
ตัวที่เราออกมาเนี่ยมันอยู่สูง คือคนการที่จะพ้นออกมาจากตัวตนไม่ได้เรื่องง่ายไงทุกคนมีตัวตนหมดเลย อืม คุณมันก็คุณฟังผมมาหกเดือนอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ อ่ามันมันยอมข้างในหมดแล้วไงเวลาผมจับพลิกมันก็เห็นตัวเองง่ายพอเห็นตัวนี้ ไม่ต้องคิดตามตอนแรกยังคิดตามอยู่ อืม
ฟังอาจารย์เราไม่เคยดูรูปลักษณ์ไม่เคยดูว่า
อืมอืม
อาจารย์ยังไงสีผมผ้าเหลืองหรือไม่ไม่ดูอานุภาพของอาจารย์
อืม ขนาดฟังหลวงพ่อประโมทมาสามปีก็ยังไม่ได้อะไร
ไม่ไม่ได้
อืม
คือได้แต่เข้ามา
เข้ามาดูเข้ามาเข้ามาดูตัวเองดูกายดูจิตอยู่นั่นน่ะอืม
เข้ามาดู รู้ทันเห็นกายเห็นจิต
อืม มาคอยรู้ทันความคิดอารมณ์อยู่นั่น
ค่ะ
อืมก็มีตัวตนเวลากระทบก็มีเราคือเก่า
อืม
อืมขนาดพอเผลอไปแล้วก็กลับมารู้ตัว
ใช่
ทำอยู่อย่างนั้นมา
แล้วเขาบอกว่า ถ้าความคิด ไหลออกไปก็ถ้าได้สติก็ดึงกลับมา
อืม
ดึงกลับมาให้อยู่กับกาย
ตอนนี้อยู่กับอะไร
ไม่ได้อยู่กับอะไรก็อยู่ลอยๆไป เห็น
เห็นทุกอย่างที่ปรากฏขึ้น
เห็นทุกอย่าง ได้ยินทุกอย่างเห็นทุกอย่าง
ไม่ได้ทำอะไรด้วย
อ่า ก็เหมือนกับเมื่อเมื่อเมื่อกลางวันเขาอะไรที่ไอ เขา เจียอะไรถนนคุ้งอ่ะ
เออเออทำถนนเออ
ปกติจะหนวกหูอยู่นะ
อืม
เฉยๆ
อืม
ไม่เห็นจะหนวกหูอะไรเลยแบบอยากทำก็ทำไป
ไม่ได้ไหลออกไปข้างนอกไม่ได้ไหลเข้าไปข้างใน
มามาใช่
ผมต้องบอกว่าเนี่ย คนมันหลงอยู่นั่นแหละ อยู่ในวังวนความรู้สึกนึกคิดอ่ะแล้วก็กระทำกันอยู่ในปฏิบัติกันอยู่ในนั้นอ่ะหาดูจิตหาดูลมหาดูอะไรกลับมารู้ตัวอยู่เลยมันมีตัวกลับไปกลับมามีตัวตนไงมันก็กระทำอยู่ไม่อยู่จนจบสิ้นหรอก แล้วก็มีหมดแหละ มีพระมีโยมมีศีลโอ้ยมีต้องเออเรา เราต้องไม่ประมาทนะเราต้องดูตัวเองเราต้องปล่อยวางมีสารพัดอ่ะตรงนี้ปล่อยวางอะไร เออมันรับรู้ทุกอย่างอ่ะ มันเป็นของมันเอง อืมแต่เราเห็นไง เออเห็นทุกอย่างอ่ะสิ่งที่มันคนปกติเขาไม่เห็นอ่ะเราเห็นอ่ะ เออคนปกตินั้นมันไม่เห็นนะแบบนี้มีแต่อยู่ในนั้นหมดนะแต่เราเห็นเราเห็นทั้งหมดอ่ะ สัญญาสังขารวิญญาณทำงานสติระลึกได้เห็นหมดเลยรับรู้หมดเลย ไม่มีไม่มีการกระทำใดๆ นะฮะ อืมเขาเรียกว่ามีมุตหลุดพ้นอยู่เย็น ไม่มีวงมีว่างมีบ้าอะไรแหละก็รู้ตัวทุกอย่างอ่ะ อืม มันไม่ลืมไปไหนอ่ะก็มัน <laughs> คนยังไม่ตายมันรู้ตัวทุกอย่าง
ก็ต้องเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมอาจารย์
เออใช่ก็เดินมรรคอยู่แล้วมันเป็นมรรคไงตรงเนี้ย พอเวลาเราไปใช้ชีวิตจริงๆมันก็จะมีประสบการณ์ไงทีนี้เราจะเห็นคิดดีคิดชั่วอยู่ที่ตัวเราหมดแหละ สัญญาดีสัญญาไม่ดีปรากฏขึ้นมากระทบผัสสะเวทนา อะไรมันไม่มีตัณหาเข้าไปดับหรอกทีเนี้ย อืมมันจะไม่มีตัณหาเข้าไปดับไปบ่อยไปวางหรอกทีเนี้ยไม่มีตัณหาเข้าไปรู้ทันอะไรเพราะไม่มีตัว
อืม
อืมตรงนี้มันพลิกออกมาคุณก็สัมผัสได้อยู่นี่ที่ผมพูดไป
อืม
อืม มันเข้าใจหมดแหละสิ่งที่ผมพูดอ่ะ อืมเพราะว่ามันมันผลออกมาจากจุดนั้นแล้วนี่ อืมทีนี้มันเหลือแต่การเห็นไง อืมมันทิ้งไปแล้วไอ้ที่ว่ารู้นู่นรู้นี่คอยรักษาคอย มีสตินะมัน มันทิ้งไปแล้วมันไม่เอาตรงนั้นมันกลับมาระดับสูงแล้วระดับมรรค ตรงนี้แหละสัมมาสติสัมมาสมาธิมันเกิดขึ้นเองแล้ว อืมสัมมาทิฏฐิเห็นมันจะเห็นทุกอย่างทีเนี้ยมันก็รวมลงเข้าใน ข้อเจ็ดข้อแปดปิดท้ายไว้แล้วข้อหัวก็เห็นเข้ามามันเห็นเข้ามาหาตัวเองหมดแหละ นั่นแหละอริยสัจ สติปัฏฐานสี่อะไรอินทรีย์ห้าพละห้ารวมอยู่ในนั้นหมดเลย
อืม
อืมสัมโพชฌงค์อะไรมันอยู่ในมรรคนั่นหมดเลย นี่คือการเห็นถูกอริยมรรครวมเป็นหนึ่ง เป็นปัญญา
ก็เหมือน อ่า อาจารย์ปราโมทย์เขาบอกให้ถือศีลห้าอย่างเคร่งครัด
อืม
พอมาฟังอาจารย์โอขอให้มีมรรคในองค์แปดก็เลยทิ้งตรงนั้นแล้วก็คือมรรคในองค์แปดมันจะครอบคลุม
อืม ครอบคลุมหมดเลยทุกอย่างคำสอนพระเจ้าอ่ะ
อ่าก็เลย
ที่เป็นหัวใจอ่ะ ทั้งหมดเลย
ก็เลยปล่อยปล่อยไม่ต้องไปเคร่งครัดกับมันมาก
แต่คนพวกนั้นเขาไม่เข้าใจผมมันตรัสรู้ธรรมเนาะผมก็แทงได้ทุกตัวน่ะในนั้นอ่ะมันอยู่ในมรรคหมดเลย มัน มันจะไม่ย้อนแย้งกันมันจะสัมพันธ์กันหมดเลยตั้งแต่พรหมวิหาร พรหมวิหารสี่ตั้งแต่ทุกอย่างอ่ะ เออ พรหมวิหารสี่ สติปัฏฐานสี่เออ อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าสัมโพชฌงค์ปฏิสัมมาปฏิปทาอริยสัจ
จะครอบ
อยู่ใช่อยู่ในนั้นหมดเลย
จักรวาลหมดเลย
ใช่มันครอบหมดเลยมันอยู่ในนั้นหมดเลยผมตรัสรู้ตั้งแต่ขันธ์ห้าอะไรอยู่ในนั้นหมดเลยนะ ทั้งหมดเลย การเห็นเห็นทั้งหมดเห็นตัวเนี้ยเห็นด้วยมรรคมันจะเห็นทั้งหมดเลยมันจะมีทั้งหมด มันอยู่ในนั้นหมดเพียรถูกก็มันอยู่ในมรรคไหมล่ะ เห็นถูกคิดถูกพูดถูกทำถูกเพียรถูกเพียรก็อินทรีย์ไง กำลังของอินทรีย์ก็คือพละไง หนุนกันขึ้นไปเข้าสู่อุเบกขาสัมโพชฌงค์การวางเฉยพรหมวิหารสี่ไงเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เออมโนกรรมวจีกรรมกายกรรมมีครบหมดเลยเห็นหมดแหละ อืมเขาจึงบอกว่าสิอาอา อาศีลธรรมประจำใจไง สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในคิดดีคิดชั่วเรารู้เองปัจจตังทั้งหมดเลย ตรงเนี้ยรวมลงหมดเลย อืม แล้วคุณจะเห็นทั้งหมดคำสอนพระเจ้าที่มันเป็นหัวใจหลักนะที่เป็นแก่นนะ อืม มันจะรู้หมดอ่ะ โอ้เป็นอย่างนี้เองที่ว่าขันธ์ห้ามันไม่ใช่ความทุกข์มันไม่ใช่อะไร
อืม
ไอ้ที่ว่า เราก็แค่อาศัยไอ้ที่ว่าไม่ต้องรักษาศีลมันเป็นอย่างนี้เอง
บัตรยัง ตายทุก
เออที่มันเห็นตัวเองมันเป็นอย่างนี้เอง เออที่มันไม่หลงมันเป็นอย่างนี้เอง
อ่า
เออที่อินทรีย์มันแก่กล้าเนี่ยโอ้ที่มันเจริญจิตอยู่ตลอดโอ้มันก็สตั้งมั่นอยู่ตลอดโอ้มันเป็นอย่างนี้เอง อิทธิบาทสี่สัมโพชฌงค์อุเบกขาสัมโพชฌงค์โอ้มันเป็นอย่างนี้เองมันวางเฉยของมันอยู่ตลอดกาล เออมันไม่ยึดมั่นถือมั่นกับอะไรมันไม่มีตัวกระทำมันเป็นอย่างนี้เองที่ว่า ไม่หมดเจตนาก็คือหมดกรรมไม่มีการกระทำนะกรรมคือการหมดการกระทำไม่รักษาอะไรสิ่งไหนรักษาสิ่งนั้นเป็นทุกข์มันจะเข้าใจเองในคำสอนพระเจ้าอ๋อมันไม่ต้องรักษาอะไร เออ
ไม่ต้องไปทำอะไร
มันหมดเจตนาที่จะกระทำ
ต้องทำ
เออ มันไม่มันไม่ต้องมีกรรมฐานอะไรเลย เออมันสว่าง อืม นี่ไง
อาอาจารย์จะ
ทำทั้งหลาย
ทำพิธีป่ะ
ทำพิธีอะไรไม่มีแล้ว
ไม่ใช่ทำ อะไรที่อาจารย์บอกว่า เอาดอกเอาพวงมาลัย
โอ้ ลืมไปเรายังไม่ไหว้ครู
ใช่
โอเคมาเออลืมไปเลย
เพราะว่า
อืม ยังไม่ทำตามกติกายังไม่ได้ไหว้ครูอะไรโอเคเข้ามานะ